ดีวันนี้ฝนไม่ตกด้วย นะฮะตกก็ไม่กลัวหรอกนี่ไงเขาจัดเต็มเลยวันนี้ ปักตะไคร้มาแล้ว โอ้โหไม่นานเราเมื่อกี้ฟังข่าวน้ำท่วมตะพึดตะพือเลย ฮะ บ้านตัวเองด้วยน้ำท่วมมานะฮะโอ้โห คิดถึงทุกคนนะครับเมื่อวานไม่ค่อยได้เจอใคร นะฮะ วันไปไกลไปนู่นไปภูเก็ตวันนี้อยู่ใน ไม่ได้ไกลมากก็มาเจอกันนะฮะ ลูกใครบ้างข้างหน้าเนี่ยเห็นแต่เด็กไม่เห็นผู้ปกครองเลยนะ ใครเรียกหนู จ้าคุณแม่เห็นละเห็นละเห็นหน้าค่าตารู้เรื่องรู้ราวกันละ ซื้อของกันยังไรแม่จ๋า อะไรบ้างล่ะ น้อยนา หลายอย่างอะไรบ้างลองจำแนกให้ฟังหน่อยสิ สร้อย อันนี้อะไร ถั่วเสื้อผ้าเสื้อ ไข่เค็ม กล้วยตากเม็ดมะม่วง บ้านพร้อมที่ดินเขาไม่มีขายที่เนี่ย โอ้โหเขาขายของทั่วไป ซื้อหนูด้วยเหรอได้แพงนิดนึงนะ แต่เห็นว่าแม่สวยลดราคาให้ก็ได้ อะไรนะเท่าไหร่ บาทหนึ่งไว้หัวเตียงพออะ ซื้อที่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปต่อจ้ะ เพลงมาได้เลยนะ ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไป โรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันทนาที่เคยสบตากันเป็นประจำลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำหากคำพูดใด ไม่ถูกหัวใจ หรือไม่ชื่นช่ำขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเรียงพรางบอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉันทนา ผมคนบ้าน ป่า ถ้อยวาจาไม่หวานกินใจ และตัวเล็กก็กรี๊ดตามเขาไอจะอ้วกอยู่เนี่ย ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปี ใหม่ หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังและโยนทิ้ง ได้หรือเอาไปฉีกเผาไฟอย่าเก็บเอาไว้ มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจสาวโรงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชา มอบความศรัทธารักจนวายปราณ จะปักหัวใจ หัวใจรักคุณนาน นานรักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อ อังคณา อยู่ดีก็บอกชื่อแม่เขาแล้วคนอื่นเขาล้อซะ ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปี ใหม่ หากคุณเกลียดชัง เมื่ออ่านด้านหลังและโยนทิ้ง ได้หรือเอาไปฉีกเผาไป อย่าเก็บเอาไว้มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจสาวโรงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชา มอบความศรัทธารักจนวายปราณ จะปักหัวใจ หัวใจรักคุณนาน นานรักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อ แล้วแต่นะอยากชื่ออะไรก็ชื่อกันไป ขอบคุณนะครับ สำหรับฉันทนาที่รักนะฮะ มีคุณแม่สองท่านด้านหลังนู้นนะครับยืนเลือกของอยู่ก็